โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ผม M Channel TV นะครับ อยู่เกม อะไร ไม่รู้นะ เป็นเกม Holy Soccer นะครับ อ่านมุมเอาแม่ง ขี้เกียจอ่านไม่เก็บคอไอ้ซ่า เกมนี้ <coughs> บอกเลยนะครับ ใน Play Store ปิดฤดูกาลแล้วนะครับ มันเปิดฤดูกาล ให้กับDream League Soccer นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นสักครึ่งหนึ่งนะครับ เจอกับทีม แอตอาริโกมาดริดนี่ครับ โอเค โอเคเรามาดูสนามของผมนะครับ เป็นไง เป็นไง เกมนี้ก็แตกต่าง เกม Dream League Soccer นะครับ Dream League Soccer นี่มันจะ ค่าตัวมันจะแพงนะครับ แต่อันนี้มัน ค่าตัวก็ ถูกอยู่นะครับ
And we're looking forward to a good game of football between these two teams.
อันนี้ มันไม่ใช่มันไม่ใช้เงินซื้อนะครับ มันใช้ไอ้อะไรวะ ใ
Both managers have picked strong lineups today.
ช้ เหมือน
No real surprises.
เป็นเงินแบงก์อ่ะ
Home team has gone with this lineup.
โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นสักครึ่งหนึ่งนะ
So, the referee gets this match underway.
โอเค
Both teams more than capable of winning it.
<coughs> ก็ถ้า เสียงแปลกๆแสดงว่าผมเป็นหวัดนะครับ
Which way is it going to go?
ไอ้ลบ โอ้ย
Easy going for the referee.
จุดโทษไหมจุด
A clear-cut penalty.
โทษไหม จุดโทษไหม จุด โทษนะครับ
Can he keep his composure?
ยิงไปทางซ้ายนะครับ
He must score.
ซ้าย โอ้ยสวยรู้เลยนะครับ โอเค ถ้าเสียงผมเบาไปนิดนึงก็ต้องขอโทษ ขออภัยกันด้วยนะครับ
That goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match.
โอเค เกมนี้หาโหลดได้ที่ ที่ Google นะครับ หรือว่าเข้าเบราว์เซอร์แล้วก็ เขียนว่า Soccer อะไรเนี่ยลืมละ แม่งไง ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเขียนนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Superb challenge.
ตกใจหมดเลยสัตว์ <coughs> พอดีผมมีคู่หู เล่น Minecraft แล้วนะครับ
Clearance there. Strikers.
เป็น channel ของ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ channel
Dangerous tackle there.
เป็นคู่หูผมไว้นะครับ โอเค
Oh, he lost his head there a bit.
โอ้ย
Bad challenge.
<coughs>
Great chance Then will he shoot?
เอ้ย เอ้ยอย่าแหลก อย่าแหลก เวลาเล่นนี้มันจะไม่แหลก เวลาเล่นแบบนี้ถ่ายคลิปนี้มันจะไม่แหลกนะครับ
Superb challenge.
แต่เวลาอัดคลิปนี่โอ้โห
Safety first.
ทำไมมันแหลกจังวะไอ้สัส
Defender then back on the ball.
โอเค
And he's back in possession. Striker's ball.
โอ้ยแหลกดิสัส แหลกดิสัสโอ้ล้ำหน้ากูอยากเตะปากกรรมการจังเลยสัส ใครรู้ว่าใครทำใครสร้างเกมมาไว้สัสกูหัวร้อนแล้วนะเว้ย ยิงเข้าไปแล้วนะครับ1-0จากเบอร์ 21นะครับโอเคโอ้ อ้าวมันอัปเดตมาแล้วเหรอ มันเปลี่ยนท่าเต้นใหม่แล้วเหรอวะ ไอ้บ้า โอ้มันเปลี่ยนท่าเต้นใหม่แล้วเหรอวะ
It's 2-0 now.
สนามผมกำลังจะสร้างนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้เงินนะครับ โอเค
He's onside here. Pulls the trigger. He got
ไอ้เหี้ย เซฟได้เฉยเลย
Garcia.
ใครที่เคยเล่นดรีมลีกนะฮะแต่ถ้าใครอยากให้ นักเตะเรานี่มันไล่บอลนะครับ กดตัว B นะครับ
There's the whistle. It's half time.
ถ้าส่งนะครับก็กดตัว เอ้ยถ้ายิงนะครับ กดตัว A นะครับถ้าคลิปข้ามหัวกดตัว C ครับ โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดู แต่อย่างแรกผมจะกดตัว B นะครับ ตัว B วิ่งไล่บอลกับส่งนะครับ B ระยะใกล้ A ยิงแรง วิ่งโอ้ A ครับยิงข้ามคานนะ
Let's take another look at that.
<coughs> ดู ต่อไปตัว C นะครับตัว C ไล่บอลดิไล่บอลไล่บอล ไอ เอก่อนนะครับยิง เมื่อกี้ยิง A ไม่เข้านะครับผมวันนี้เอา A นะครับโอเค เบอร์21อีกแล้วนะครับยิงไปแล้ว2ประตูนะครับ โอเคถ้าสมมุติว่าโหลด Dream League Soccer เสร็จแล้ว มันจะบอกว่า คุณจะใช้ Wi-Fi โหลดหรือว่าอินเทอร์เน็ตของคุณคุณก็กด อย่าไปกด Wi-Fi นะครับคุณกดอินเทอร์เน็ตนะฮะ
Good block there. Oh, they needed to get
แล้วก็รอให้มันโหลดประมาณครบ100นะครับ
Decision.
โอเค แต่ว่า โหลดปุ๊บท่านผู้ชมก็สามารถออกไปเล่นเกมอะไรก็ได้นะ ส่งครับโอเคตัว C ครับต่อไปตัว C ตัว C โอ้ย
Great tackle. Corner kick now.
<coughs> รับเปิดมุมก็ A หรือ C ก็ได้นะครับ แต่ผม ถนัด A เอ C นะ
Off his head. Good. Superb
เข้าไปแล้วนะโอเคโมงไอ้เนี่ย ไอ้ยาท่าเต้น โอ้โห ไอ้มันโมงเข้าหรือวะ ไอ้ยามั่ง เบอร์10ครับยิง อ้าว เบอร์10มันแทงเข้าแทงเข่าทำไม เบอร์19ถึงได้วะ ไปเลยตัวซีตัวซีคลิปโอ้ยบ้า แม่งล้ำหน้าตลอดเลยซ่า มา โอ้ แดงนะแดงนะเหลืองนะครับ
He'll need to be careful.
<coughs>
Oh, and it's the first
มึงอย่ามาพูดเลย มึงสไลด์กูเอง เอาฟรีคิกนะครับกดตัว A แตะ1ครั้งนะ ว้าวตัว C นี้ไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยตัว C โอ้ย C ไม่เข้าครับ เมื่อกี้กดตัว C แล้วไม่เข้านะครับ ปะโถเอ้ย อ้าวไม่โทษเวลาบาดเจ็บเหรอโอเค ช่างแม่งมัน
Match. He put in more than 100%.
โอ้4-0เลยเหรอวะ โอ้เลเวล3แล้วนะครับ เกมนี้มีเลเวลด้วยนะครับ โอเค <coughs> เจอกับทีมอะไรเนี่ยโอ้ย ไซเบียไอ้บ้า โอเค สนามเราใกล้เสร็จยัง ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ย กดไลค์แล้ว กดผิด โอเคครับ ใครที่ชอบฝากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไม่ได้ลงคลิปนาน